แล้วมาอีกแล้ว มดคันทำบุญนะครับ มดชนิดนี้ เดี๋ยวไปถามผู้รู้แล้วว่าเพิ่นเอิ้นว่ามดคันทำบุญว่าซั่นว่า ไปเฮ็ดบุญผ้าป่าหรือบุญกฐินก็บ่ฮู้เด้อนี่ เจอกันอีกแล้วเช้านี้ ที่ต้นยาง คงจะเป็นวงจรชีวิตของเขา เขาก็ออกทำมาหากินเหมือนมนุษย์แหละเนาะ มดคันทำบุญ วันนี้ว่าจะไปทำบุญว่าซั่น เบิ่งทรง โอ้ พาออกโซเชียลก็ได้หลายไลค์อยู่นะ <laughs> ได้หลายไลค์หลายวิวอยู่ มดตัวนี้จะไม่สร้างความรำคาญให้กับมนุษย์เท่าไหร่นะ จะไม่ทำอันตรายกับเรา เอามือจับ อย่างนี้มันก็ไม่กัดไม่ตอดอหย่างได้เลย มันก็หลีกทางให้ มันก็หลีกเราไป มันก็เป็นธรรมชาติ มีอยู่ต้นเดียวนี่แหละ น่าจะเป็นรังของมัน รังเหมือนรังปลวก แต่ลักษณะคล้ายๆ ปลวกนะ มดประเภทนี้ คล้ายปลวก อยู่ตรงโคนยางจะเยอะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่มีแนวสิเฮ็ด บ่มีแนวสิเว้า เว้ากับมดกับนกกับหนูไป แต่ละมื้อแต่ละวัน ส่งไป เขาเฮ็ดเรีล เฮ็ดเฟซบุ๊กไป เฮ็ดติ๊กต็อกไปพี่น้อง